สวัสดีค่ะวันนี้วันที่4มิถุนายนพุทธศักราช2568 เป็นวันที่35ที่ข้าพเจ้านางสาวพิมชนพัฒรศิริธนากิจขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสุตปปริยมนต่างๆถวายพิ็นทัพบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาชารรยบูชาอะเลปูบาจารท์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสตริระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยาชนะในบทสวดอย่างตัวเนื่องด้วยเทินหนึ่งบทกาพระตนาปตายอะราหงสัมมาสัมพุทโธปะกวาพุทามปะกวันต่างอภิวาเทมิ สวัสดิ์ค่ะโตพระคารวตาธรรมโมธรรมังนามาสามีสุปฏิปันโนพระคารวะโทสาวะวะสังโฆสังฆังนามามีสองบทบูชาพระภัยรีพินานอารัางสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุทโธผูเ้เนหิธรามานูทานิปารามิหิสัทธิสติยาวชีวังอาหาังพุทธังธรรมังสังฆังสารนังคตโตคูเชนิรัตนตยังธรรมังจรามิโสธินา สามบอสวดชุ่มนมเทวดาสามันตาจักรวาลสุอาตากาชนิดเทวดาสัธรรมะมุนีลาสสัตย์าาสุนันตุสขามโมกตังสักเกตการมีจะรูเปรีกริสิข้ารัตเถียรนทะุเขวิมานีที่เปรัตเถียสามีตรูวนาคักหนานเกหวะวัตถุกมหิเกเตยกุม,มาจจยันตุเทวาชาลาถารวิสมียัขคขาันทัพนาคาทีตันตาสันติเกยำวันนี้เราว่าจะนางสาธธบูมีสุนันตุธรรมะสวัสดการโลกยามพรรันตาธรรมะสวัสดการโลกยามพรรันตาธรรมะสวัสดการโลกยามพันตา ส language, um. ี่บทสวดบุพ้าพาคณะมังกรน้โมตัสาพระกวาตุะาตูสัมมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสาพระกวาตุะาตูสัมมาสัมพุทธัสสะน้โมตัสาพระกวาตุะาตูสัมมาสัมพุทธสาห้าบทสวดใจสัลนาคัมนาปาถะพุทธังสัลนาคฉามิธรรมังสัลนาคฉามิสังฆังสัลนาคฉามิทุติยปีพุทธังสัลนาคฉามิทุติยปีธรรมังสัลนาคฉามิทุติยปีสังฆังสัลนาคฉามิตาติยปีพุทธังสัลนาคฉามิตาติยปีธรรมังสัลนาคฉามิตาติยปีสังฆังสัลนาคฉามิ หกบทสวดสัจจะคริยาคาถานัตติเมสรนังต์อนยางพุทโธมีศรนังวรังเอเตนสัจจะวเจนนัสสุทิเมศหุตุสัพพทานัตติเมสรนังต์อนยางธรรมโมมีศรนังวรังเอตินสัจจะวเจนนัสสุทิเมศหุตุสัพพทานัตติเมสรนังต์อนยางสังโฆมีศรนังวรังเอตินสัจจะวเจนนัสสุทิเมศหุตุสัพพทา เจตวสวดติรัตนปานามาคาถาผู้ทางนั่งมีรัตารานาภูตัาสรีราชิตังธรรมังนัมีรัตนภูตตาวิสาวิสุทธิสารังสังฆังนั่มีรัตนาภูตัาสุสีลาธิฐิเอตัองนัเมีติรัรตน ah า,าตรัตนแตยะวะหังสัมมาสัมโมสริตตวัตุวิเศษสักภูตังอัญโยยายยุตตะพุณโยภาวะสัปปาวะตังอสุมิตตยมิปิตถิวะยถาติทันเดเ e อกังวินาตติตตะเรสามสารถสัมภเวนะโลเกกะทาจิ จติเรนจากปะตุภูตังคามพิระยาณนะวิสยังอติตุทะสถังวินยูหิปฏิตตาชเนหิวิญญาณรูปังโลกรมหิเกหิจิกทัจุป,ปลัลผนียังเกสันติจุถิวิธิตังคุณายคูณนากายตายามามหิเยวัชนะตายะสุวิทสุตังปิสูมุป,ปสตงังมณสิสุถะภาษาทนาทานาัานางบุญยญธิกานะมะ ตมุตตมะคุณยาภูมังทุกขาปมงุจจนาคุมุขะาสระารนังขาตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปุชหน,นึ่งยังนิพพานสัจจิริยายุป,ปันิสายถาังสัมมากิเลสัมมาสาโลธานาสิทธิยาจะสาธุหิอตักกุสเ,เลหุปเสวิวณียังปานิหิจสาปสนา,า,านิยมีวัตตสมาหิตัตาาง,งาตางิรักานังสารนังขตางหัรัตินท่วังคนานิสุนามาสมานา ุเชมาจารปิสสะตังสุปสัสสนาจิตาตถานุปาริจะจ,าจาริยาสถารตาจะกุณนันตถะสุก,กเตนะสุขีพระเมมุเตเชนัตตสัจาสัทาปิสุวติโหตุโยเจทะธรรมจิวินายม,มหิประธานะภูโตโลกุตระพิสัมมโยนิยโตสุโพชมังตาโสปาณิสสะยะาจาัญยะยอัยมปีโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปัสสาทากาโรแต่นมการะสิทธิคาถา โยจักุมาโมหามลาปัตถคูสามังวะพุทโธสกัะโตวิมุตโตปาราสัตปาสาวินิโมจันยันโตเป๊ก ปาเปสีเขมังฉนะยังวินัยังพุทธังวรมังศิริสารนามานิโลกัสสานาทัรจาวินายกจักรตันติยาสาเตชะยญสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสมีนตุธรรมโมทยโยโยวิตยักัสสะสัตตุทสีสิโลกัสสาวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมมัทธาสานาฮารีสาตาวะโหสันติกรสุตินโนธรรมวรมังศิริสารนามานิโมหะปทาลังอุปัสสันตหาหังตันติยาสาเตชัยญาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสมีนตุสัทธรรมมาเสนาสุขตานุโนโยโลกัสสาปาปุปะกิเลสะเชตาสันโต ยังสันตินิโยชโกจะสวาสดิตธรรมมังวิธิตังกโรติสังฆังวัฒนังสืบสาษานามนี้ผธานุพุทธังสมาธิละทิฏฐิมัติยนนสาเตจัยไดทีท่โหดถูกสัพันตายาจะจะวินาสเมนถุกก้าบทสวดนโมกราอัฏฐคถานโมอรดาตุสัมมาสัม,ม,สมพุทธัสสะมาหิสินโนวะนโม,มอุตตมะธรรมะสัสวาาัสดิ์ตาใสว่า ตนิทะนโมสมาสังกัสสปีวิสุทธะสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัตธสารัตธนาตยาสาทุกลางนโมโอมัคาตีตัสตัสวัตถุตยาสปินโมการัปภาเวนะิคัตฉันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสวัตติมุนตุสัพพทานนโมการัสตีชเนชเตชเญนิหิวิถิมหิมโหมิเตชวาสิบบทสวด มหาสมัยสูตรเอะว่ามีสตอสัม่างะะวสกสูวิหาติกีแล้วถุมีมหาเมตตาพิขุสังเคนะสติมันจะมาตพขุสัมาเหาหเิจะลงางทวูเสืนิตังติปกนตงพิขุสังจะจะอัตโคจตนังสทาวะคจาิานังทีวนังเอตรัหง โหสิอาัาโหพรวาสิกสุวิราติกาีรบุตรสมิว่ามณีวาตาพิขุสันเทนัสติงมันจะมาตงพิขุสินสเนว่าาหันเตหถ้าสิสาุนีเทวตายากุณนสันิปตาโหติดพระกนังทสนัยเิกุสังกัจยานมะยมปิเระพระกวาเทนุกัสสังกมยยะอภัสสรกมิตามพระกวาตสติกวกถาภาเสยามาติอัโตเทวตาเสยยาีนัพระวริสุทธิ์ั่นราวาภสสาเลยภสษาลิตังวาาษาสัมิเชวะอิมวิวัสุาวาสิสุอิเทวสุอันตระหิตาพระกวา ในกาเทศตาพระองตรสด้วังคาถาเอาภาสีมหาสมณโยปาวันนาสเมเกายสมาคตาอาคตมายีมาทำมัสสามัญที่ทักคิตาเยวะปริตาสิตาราชิตาสังขันติ อาตโอปาราเทวตาพระอสตมังคตังวาสิตราพิโหตมต่างสุติตังอัตมโนุอุจุมากังสุสารถิวะในหานี้เหตรอินทรายนักขันติปันติจติอตโอปาราเทวตาพระกวตุสันติมังคตังอาสิเวะีรังสะตาวะรีคังปินทกขีลังโอหัจะมีชาเตจารันติสุทายิมลาสักกุมาสันตาสุสุนาคติอาตโคอปาราเทวตาพระอรตระนติมังคตังอาปาสิเตอาวะขรังะตาวาเรคัปีนทันติรังอหัดจอมะชาเตารันติสุท้ายพิาร สัิบาตตาหุติทาก็ทำทั่งนั้นี่โุสังกจะยปิเทพิกเวยสุอติมังอัานโตสัมมาสัมพุทธาแต่สมปิก็นตเอตัมายวะเทวตาสันิยตาอหิสุอะปิม่ห่าเอนตะเยปิเทพิกเวภิวิสันติอนะังมันทำังงานโตสัมมาสัมพุทธาแต่สมปิเขากนตะเอตัมมายวะเทวตาสันิบาตาทิสันติพี่ยัตถิม่ห่าอตะอิอจิกิสามิพิกเวยิเทวะกายานามานิกิตสิสามิพิโกเวยิเทวะ สิโลกาเมนุปัสสามียะถาภูมาตาทัสิตายะสิตาคิริขปารังปานิตตาสมาหิตาปุถุสีหะสลีนาโลภะหาสาวิสัมพุนโอทากตมัทษาสุธาวิปัสสนะมาราวิลาปิโนปจเซยะตวะว่านีกะปิละวัฒเวปจตโตมันติยะสตาสาวกิสระเะเตเทวะกยาพิกันตาเตวิชันะัพิการวิเตจตาอัมบากดงสุธาพุทธศาสนาสังเตรปัส สาสนาาาาทราตีท้ว่ายาพิการตาเตวิชติเยวงิติิสมทราอนุขุปัสรสาาสาสาาะภูมิกับิรวันอิทธิมันโตที่ติมันตวันนันมนติทนมาทันาอนนพี่ฝนองิลตินมนางชาาารขนั้นตอนนี้โน่อิทธิมันตที่ติันตวันนั้นมันโตติมัทธินุมาทัศนาพี่กำังพี่ฝนองศิลปินแมนางสาธาที่ราตสาภาษาเรียขานันตอนนีโนอิทิมันโตทติมันตวันนั้นมนตสัต ูมาเโวิุณนิเวศังินังสัตตาังนักขนังไปยรุปัาสติคูมาบเหตโควสุติมนังูริบันจทสาราชาตัตะรูปัสสสตินามนางทปฏิมาราชาสุภตป็ตัสสะวมหาโบนันงปต ตรวดาบรรรสัินั้นนาพิกามุนาสิสิงณงทกิณาทสราชากิูโหตัภาษาสติุณานาทิปติมาหาราโสภตเป็นตาภะาโวิท่านาะมาะมาละลายที่วดามุตินารุาราสัจิอนั้นท่านบราิกามุขิานสิสิงมณังปัจมันจัติสังนานาภูเกิดตัาสติว่านัิปติมาหาราชาทธิโสภูตเป็นตาภะาโวนั่นละมามาลายที่บรรดาชุติบานราาสัจจริงอนั้นท่าา Pull it. ปริมาที่สังตโถระกนาม่รกิเวนามรุกเรอุตางสิ่สังตโรเตมหาลัมันตตวุิสัตตมนาอัังสุวรนิกปิัตเวเตสังวายวิโตทศสาอาคุนจาริกาสทามมยากุเทนะตุวเทนะตุวิตวะวิตสหัสันทนุกาเเสถโถจะกินน้นตุนี้มนตุจะปนาถุโอปัญโยจะเทวสุตจะมาตะลิจิเดเสโนจะคันทะโพนโรชาชิโภาคูกันจะจุเจวะติมปารุสุรวะจะสายเอเตจันเดจารา ตารัฐาจะอาคุณค่ะยศศิโนเอราวัณโนมหานาโกรสุภคสินิสิงหวนังเยนนาคตาชีสหะสหะดันติที่พาชีชาวบกิวิสุทธเจจคูเวหายสศเตวะนัมมัฏธปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภัยยันตทานาคราชานามาสุปนาตุลเควะมังกาศิพุโธสนาหิวัจจาิอุปหิยันตานาคาสุปนาสารามามังสุพุทธังชิตาวัชิราหัตถีนะสุมุธังอุสุราชิตาปารโรวัสวัสเศติอิเพิมโตยศศิโนกาลังชา สุรธานเวกสาววปัจจิสุจิตตะปะหาตาโทนโมติสหะสตันจปิุตนาสเพวโรจนามกาสันนยตวะพะอิสนาบางก็ตเมปาขมงจมโยธานีภาธันเตพ่หุนาสิิงเมนาอาโปจเทวะปเทวิจเตโชวาโยจธาขะมงวัุณาวรุณาเทวสมโมจเตสาสหมตตากรุณาภิกอุเทวยสสิโนท้าเสตเทสัจพยสเพนานตตวันิโนอิเทมโตทิติมันโตวันน้มจนโัสาิโนทนาพรามุทิหุนาสิมิตเมนาเวดัตถุเตวะสานิราอัสมาจเตวะยาาันทั อาภูมันทวาราการวัชุนวัสบาโสเศโุสกุลปะคัปุริทัตโตทัสิทธิทัตกายาสัพพินานตตมณิโนอิทธิมันตะจิตติมันตมณัฐมันโตสัตตินุวัฒนาราภิกมุพินรณสิมิติงว่านังอทากูสาภูเทวชะละกิสขาริว่าอริจักกาจารุชาจามุมาบุพัททิพาสินโนปัจจุบันสหธรรมะจัตตุจาจัตานิจจาส่วนเรื่อเล่าเรื่อจิระอาภูวาสวัสดีสิโนทตสิทธิทัตคายาสัพพินานตตมณิโนอิทธิมันตะจิตติมันตมณนฐมันมโตสัตตินุวัาน มหาปารักขาอคูเทวะยะสัจสิโนท่าเสตตากยาสภปนานาตะวันิโนอิทิมันตตจุติมันโตวนนาวันโตวิสัจจินมวตถะนานพิกมุภิปนังสุิติงวณังสุขะกรุงหะอรุณะอกุเวคะนาสัตหะโอทาตคกจยาหะปามุขะอกุเทวะยักนาสัธรรมัตหะรัคชาวิสการจายะสิโนท่านนยังอาคาบจินโยที่สาวาปวิสติท่าเสตตตาคยาสภปนานาตะวันิโนอิทิมันตตจุติมันนโตระสันนาิกมวันโตวิิสัจจินมกะตถะสมณโนสัมพิตกามะเสุภิปนังสวนมรตุอ นณะที่กำลังพิจารณาสุติมณนงสถิตเทวนิการยาสัพยานะตะวันิโนนะมนุยนาอคันฉุนเยจันเยสัพพิสาสาปวุทธิาสตร์ิมะขีรังโอตัดินนาลนาสวังทักขกุขานตารางนาคันจันทวะสตตาทิตังสุภุมาระมะโตจัตกุตาอิโตมะโตสหะฉันนังกุมารอติโสจักรโสภคสุวิติมณนสสะสุภุมารกนัมหะคุมพิตติติภุนโนรจิติบันโภพิสมากายวะสาิโสท้าเสถาอิสระอาคูปเจกาวะสวัตติโนติสันจามิโตอาคาหะไดโตบริวาริโตเตจ ปันสากนาสามัที่ยังเอตถากานพพันธะาาราเคนะพันธะมัทบสมันตาปริวัติธมโมมุจตะโกจิังกิติตธรรมหาเสปันหาเสนะอัสนีวันทีนาตระมหาจักรสรังกตวานาเพระวันยถาปวชโกมีโคลท่านอาันโตสวิจโกตัฐาโสปจุฑารติสังคุตโตเสนวเสนตันจัสังาอภินย่าวกิจตระจากุตโตมันติวิสาสาวกิสนรติมาเสนาพิกันตาเตวิชนาพิโกเตจตอตธงปมกวชโกีโคลทศานอารย์โตสจโกตัฐาโสปจุฑารติสังคุตโตเสนวเสนต สาวกลาติชนเนสุตาติสิบเอ็ดบวสวดมังคลาสุตังอเศวนาสภาลานังปันติตาณาเศวนาปูชาตะปูชาียานางอิตมังมุตเอตมังกลามุติตมังปฏิรูป,ประเทสาวาโสจักภูเพจักกตะปุญญาตาอัตตสัมมาณนนิทิจะ เอตัมมัคระมุตตมังพาหูสัญจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมัคระมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏานังอุปัฏฐารสสังฆหูอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมัคระมุตตมังท่านังจะธำวมจริยาจะยาตะการังจะสังฆหูอนาวะชานิกรรมานิเอตัมมัคระมุตตมังอารติวิรติปปามัชฌาปานาจะสัญญโมอัปามาโทจัศทำเมสุเอตัมมัคระมุตตมังคารวจะนิวาโตจะ สันตุถีจักกะตันย ah ุตากาเลนะธรรมะสวนังเอตามัคระมุตตมังขันตีจัสวจ uh. ัสตาสมนานจะทสนังอะกาเลนะธรรมสากัดฉาเอตามัคะะมุตตมัตาโปจักมะจริยันจะอริยสอริยสจานาทัศนังนิพานสจิกริยาจเอตมัะมุตตังพุทะโสโลกะธรรมหิจิตัยถานากัมปติเออโสกังวิระชังคีมังเอตามัมุตตังเอตานิสานิกตวานสัพพท มะปราชิตาสพัทโธทิงค์ขจฉนตุเตนเตสังมังคารมุตมันติส2บสอวสดรัตนปริยังกินจิวิตังอิทวังรังวะสกีสุวายรัตนัตังนโมสมาอติาเทนะอินทมิพุตรัตนังมณีตังัมสมาอัติธาขเทนะอินทมิภุตเรัตนังมีตันัมสมาอัติธเทนะอินุิุตเตรานังมณังัมามสมาัติาเทะอินทมิุเรัตนังมณีตััมมาอัติ สัตตังปัสสถาสัตตานิเอตานิยุคานิหุนติเตนะกเมญยาสุขตัสสะสาวกาเอติสุทีรานิมาหาพลานิให้ทำปิดสังเกตุตัณงวุริตาเอติสุเีรนะตสุวติหุนตุเบยสุปยุตตามนัสสาธรรมินานิการิโนโคตมัสสะสัทธธรรมิเตปฏิปตะอมตะวิเคนาะละธรรมุานิพุชินพุชมนาให้ทำปิดสังเกตุตัณงปุริตาเอติสุเีรนะตสุวติหุนตุจีนังุราณานาวังนาทีสัมพวังวัตถิวิราชติตายาติเกผะวัศมิเตคณะ พีชาอภิริหุจตทานเปันต <se> ิธีรยถายังปฏิปโภตมปีสังเกรแตนวนิจตเอิทธิสสุรินทรวัติี่หนตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวัตอัตตาหะเวสิตังเสยโยยาจายางอิตลาปชาอัตถธรรมสัจสัพสัสนิสังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนคันทโพนัมนามาโรสหะโภมนารชิตังอปปชิตังกิราตถารูปัสะชันตุโนงสิบสี่บทสวดเกสศกุตสูรภาสิตังวิตังเตนะพระขวตาชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเธนะเอตตุหีมาอนุสเวนะมาปรมา ปารายะมาอิติเกระยะมาป,ปิติติตกะสัมปทานีนะมาตะกกหตุมานยะฆะหนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิฏฐิวิชานักขันติยามาพะพารูปรตายยมาสมานโนคะรุยะถาตุมเมหีอัตนาวาชาเนยยะถาอ,มมา,าอิเมทะมากสุลอะอิเมทะมาสาวะชาอิเมทะมาวินยูหาระหิตาอิเมระมาสมุตาจามาตินาอหิตายะทุขายะสมมติ อาตตุเมหิปัชชะเหยยะยะถาตุมหิอตานาวาชาเนยะถาอิเมธัมมากุศลอิเมธัมนาวชาอิเมธัมาวินโยปัสสถาอิเมธัมมาสมตะสมาธินาหิตายสุขายัสังวันติอาตตุเมหิอุปัสสัมปัชวิหาวิหะรยะยาถาติสิบ้าบทสวดอุปเนยสูตรอ Ble ุปนิยติ <ification> <uku> ชีวิตะมันปะมายุงชัรูปะนีตัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมรณีเปีขามาโนปุญญานิคียรัาสุขาวหานิอุปนียติชีวะช,ชีวิตะมันปะมานะมายังชัรูปะนีตัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมรณีเปียขา m a โลการมิสังปชะหิสันติเปโขโยทักกายะนาสังยมวจายะอุตตะเจยัสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายาหติยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญธรรมโมหเวรักติ ธมโมชิต ah ินสุขะมาวหาติเอสานิส at ังสงุทเมชุติเนนทุขติงคัติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจติยถาปัญญายัปสติอัฐานิมิติทุกขิอสังมังควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายัปสติอัฐานิมิติทุกขิอสังมังควิสุทธิยาสัเพมหามาอนัตตาติยถาปัญญายัปสติอัฐานิมิตติทุกขิอสังมังควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปนะกชาโกอปนะกถานะเมเกทุติยอาหุตักกีกา เอทาทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอปันนักตังกังภาพโหเวสารนังยันติปัพะตานิวนานิจะอารามารุขขาเจียานิมนุสสภาระยะตัชิตาเนเตเนตังขูสารนังคีมังเนตังสารนังโมตังเนตังสารนัมาคัมมะสัพพะทุขะปวงุจติโยจะพุทธะธรรมัสสะสังฆะสารนังคตโตจัตตารีอริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขะสัต จะอติกำมังอริยันจะอัฏังขีกลางทุกขูปะสมาคามีนามเอตังโขสนากีมังเอตังสารนามุตมังเอตังสรนม,ม,มามคัมมะคับสัพพะทุขารัมุิติต เจบวสวดพระิดกัตคถาอธิตังนาวะคเมยะนัมปติตังเขอนาคตังบุคคลไม่ความคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ความเมื่อวันิ่งี้ยัไม่ถึงญาติี่ตางมาหินล่างเอาปทันจาอนาคตังสิ่งได้ลูกไปแล้วสิ่งนั้นไป้าแล้วสิ่งยังนไม่ถึงเวลาไม่ถึงปันจุบันนโยธรรมกัลปะวิบัติสติอสังขิรังอสังกุปันตังวิฐานานุรูะเยกบุคคลใดเห็นช่างทำาระโเนนั้นนั้นไม่ความใครัในความเงินได้บุคุณน้นพึ่งเจริญธรรมนั้นเนี้อผูก จะรับผูมีเสนาในอย่นั้นก็มีกันเราทั้งหลายเอามาวิหารได้มาตาพิงกนรัฐธรรมะูญตัตีตางตังเวพัติกะรัตรติสันตุอชิกาเตมุนใติพระพุทีผู้สงบเริ่มได้บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียงวิเกิคันทั้งกวันในการคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งจะเดินเรื่องประการชนนี้แล18บทปดวชสวดปัน ปินหาปัจเวกคณะหาปัญหาชาธรรมโมมหิชาตลังอนัติตาเรามีความเกดเป็นธรรมดาจุลุ่มบนหัวแก่ไปไม่ได้พยายที่ธรรมโมมหิพยาณาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไม่ใช่เป็นธรรมดาจุลุ่มบนหัวเจ็บไเป็นไม่ได้วาระธรรมโมมหิววาะนังอนัติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจุลุ่มบนหัวตายเป็นไม่ได้สัพเพหิเม เมปิเดหิมานาเตหินานาภวินาภวเราจะเล่าไว้เป็นตารางคือว่าจะต้องได้พัดผ้าจากของรักของเจริญจากทั้งหลายทั้งปวงกรรมวัตรเกิดโอมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมวัตริสารนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมใดเกิดมีกรรมพิษกรรมกรรมที่พิ่งอาศัยยังกรรมังกริสามีกรรยานาวาปะปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามีเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้ผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิหิปีหนังบรรเจ้าวิขิตพังเราทั้งหลายควรรพิจาาาณอย่งนี้ทุกวันเทอญ สิบเก้าบวสวดเทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปตัจปตจมิทุกขาพยาปตจนิพยาโสกปตจนิโสข์หัวตุสภพปิปันนิโนเอตาวัตตาจะามีมีสัมปตังบุญเสัมะทางสภพเทวานุโมทันตุสัพะสัมปติสิทธิยาทานทันตุสทายะสีรังละกันตุสัภะทาภาระวันพิระดาห์หัวตูฆาชนตุเทวตาคาถาสภพพุทธาพระลักษปัจจนยนัสยังพระราอันกนันตูเซนักมันทสัพพโสยี่สิบบวสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสณีทุกเบิข้าเรโพธิข้าเร สทิงกัโรนาเตถวิหาระมันเถเทราจมชานวการจัพิกัโรสารมิกาทานปฏิอุปสกา้ามาจะเทสานิ้ามาจะอิสราสัปานาปูตาสุกิตาพระวันตุเตชาผู้ชายเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสรชาชาตาอัาโวะปปาติกานิยานิกลางธรรมวรางปฏิจเตสเพปีทุกัสสะกโรตุสักขังขยัง ถาตูจีรังสตังธรมธรมูธัมมัสหาราจบุคราสังคโคโหตุสะมัคโควะอัธายะจหิตายะาจักอเมรักขตุสะธรรมูสพเพปิธัมมะจาริโนวุติงสัมปะป,ะปะุเนยามะธรรมีอริยปะเวทิเตยยี่สิบเอบทสวดสภาพปฏิทานคาถา บุญญาสิทธานิกัตตะสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพาที่นองของุสัตตานันตาปะมาหน้ากาเยปิยาคูณนวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฐามีจายะทิฐาวาอันเยมันตนะตะเวรินโนสัตาทิทันติโลกัสสิเตภูมาจตุโยนิกาปัญเกจกัตจตุโวการาสังสารันตาพระบาพระเวยาตังเยปฏิทานมีอนุโมทันตุเตสยังเยจียมังนันปะชานันติเทวาติสันนิเวทะย,ยุมปัญาทินานาบุญญานังอนุ โมทนะเหตุนาสะเพสาตาสถาหุตุอเวราสุขาชีวิโนเคมันปัฏฐานจักปุปปัปโปตุเตสาสาสิทธะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าเจ้าได้ทำานี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ขาเจ้าได้ทําแล้วคือชอนั้นเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของพระเจ้า,าเป็นต้นที่ขาเจ้าได้เห็นแล้วไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางได้มีเรการตั้งอยู่ในโลกเกิดเกิดในภูมิสามกำเนิดเกิดในกำเน สัตว์เราได้ทราบการให้สมบูรณ์ของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุมโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการขอให้สมบูรณ์ของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งมวงจงยามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถอิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและในส่ในการบูชาพระพุทธละใจด้วยอาสาธยายบุตรสวดมนต์พระสูตรพระปฏิปักษคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่พระเจ้าขอให้คนจับทุกภัยทั้งปวงขอพระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอจตุเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมาเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอุนวยค์ให้แก่พระเจ้าและวัตถุมงคลว่ากิ่งปรีพิณาดมวันนี้ที่สมเด็จพระยาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลท่านหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้วยอนนุภาาาาาพพพแแห่่งงรระะะตติลคคบใถ ขอจงสอนเดชศักดิ์สิทธุทปการเทินสาธุ